ทำการเช็คเพชรนะคะ นี่นะคะ อีกรอบหนึ่ง สีเขียวด้านบนสุดคำว่า Diamond นะคะ แล้วก็ Non fluorescent นะคะ ที่ลูกค้าสั่งไว้ เข้ามาใกล้ๆ
จ้ะ
กดโฟกัสให้หน่อย โอเค นี่นะคะ
โอเค
ในนี้จะมีถุงผ้าผ้าเช็ดแหวนข้างใน แล้วก็ใบรับประกันร้านนะคะ